อันแน่สวัสดีครับเนี่ย ลูกค้าส่งเครื่องมาตรวจเช็คนะครับ แจ้งมาว่าเป็น macbook สิบหก นิ้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าอาการเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าลูกค้าแจ้งมาว่าโดนน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เป็น macbook สิบหก นิ้วนะครับตัวนี้ อืม อ้าวกลับหัว เก็บก่อน น่าสีสันสวยงามนะครับผม ตึ๊ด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 น่าอันนี้มีรอยเปื้อนนิดหน่อยเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ มาดูกันสักหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง สเปคแล้วมาดูสเปคกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เป็นโมเดลเครื่อง สองหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผมเป็น สิบหก นิ้วอ่า full spec สี Space Gray ตัวนี้เป็น ซี พี ยู สองจุดสาม นะครับ ซี พี ยู สองจุดสาม แรม สิบหก จิกอ่า การ์ดจอเป็น Pro ห้าห้า นะครับผม สี่ จิกเลย ดี ดี อาร์ หก นะครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทราไบต์ ซี ที โอ สั่งประกอบได้นะครับตัวนี้ อ่าติดอยู่นะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้สักหน่อย อ่านี่เข้าได้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับใน User Fix อ๋อ หนึ่งอย่างนะครับที่เจอแล้วก็คือ จอ Touch Bar นะครับไฟไม่ขึ้น เราก็จะใช้ฟังก์ชันในการซาวลดเสียงเพิ่มแสงนะไม่ได้นะครับกดไม่ได้เลย ก็จะดีเลย์นะครับมีอาการหน่วงและดีเลย์ด้วย ช้านะครับนี่เห็นนะครับเห็นไหม นะปุ๊บ เรากดห้านิ้วไปนานแล้วนะครับดีเลย์ นะเป็นอะไรด้านในเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ part นี้มาพบกันใน กรณีที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนะแล้วเราประกอบ อุปกรณ์เก่ากลับเข้าไปนะครับ หลังจากที่ซ่อมนะครับตัว สิบหก นิ้วปี สองพันสิบเก้า ในส่วนของชุดไฟ Touch Bar แล้วก็ ลำโพง speaker ฝั่งนี้นะครับใช้งานไม่ได้ test ออกฝั่งเดียวแล้วใช้งาน delay มากเครื่องช้าหน่วง มีปัญหาที่ชุดไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับ delay ฮาร์ดดิสก์จอ Touch Bar มีปัญหา test แล้วเปลี่ยนจอ Touch Bar แล้วไม่หายนะครับ ชุดไฟเมนบอร์ดที่เลี้ยงเกี่ยวกับ Touch Bar มีปัญหาด้วย แล้วที่มีปัญหา หลักๆเลยครับ พี่แสบเรานี่ มีปัญหาในส่วนของพี่แสบเรานะครับ ที่ control เกี่ยวกับชุดคำสั่ง Enable Touch Bar ด้วยนะครับ จัดการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ใส่แบตก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ อาการตอนมาอาการตอนมาก็จะมีปัญหาตอนที่ว่าลูกค้าส่งมาก็มีปัญหาโดนน้ำ โดนน้ำนะครับ เครื่อง delay เครื่อง delay อาการหน่วงใช้ไม่ได้ พัดลมไม่ดังหนึ่งข้าง คีย์บอร์ดก็กดไม่ได้หลายปุ่ม คีย์บอร์ดเสีย Touch Bar เสีย ชุดคุมลำโพงที่เมนบอร์ดเสีย แล้วก็ชุด control ไฟฮาร์ดดิสก์มีปัญหานะครับ แล้วก็ชุด Touch Bar ไฟ Touch Bar ไม่โชว์นะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ด้วย ต้องขอสายนะครับ อันนี้ อุ้ยมาแล้ว ขึ้นภาพมาแล้วนะครับ มาดูจอ Touch Bar กัน โอ้โห โชว์แล้ว นี่ สวยงาม อยากจะโชว์ให้ดู ว่าติดแล้วนะครับนี่ โอ้กดได้นะครับผมปึ๊บ ง่า ง่า แม่ เป็นอัน สมบูรณ์นะครับ ข้อมูลลูกค้าก็ไม่หายนะครับ อยู่เหมือนเดิมครับ นี่ข้อมูลไม่หายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แอปพลิเคชันข้อมูลชุด Data ลูกค้าอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรหายเลย สำหรับตัวนี้นะครับเป็นโมเดล เอ สองหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ สิบหก นิ้วปี สองพันสิบเก้า หนักพอสมควรนะครับ ตอนมาโคม่าเลย แต่โชคดีที่ยังติดอยู่ ใช้งานไม่ได้เลย คีย์บอร์ดกดไม่ได้ ไฟ Touch Bar ไม่โชว์ แล้วก็ในส่วนของ speaker มีปัญหา เมนบอร์ดเสีย Touch Bar เสีย คีย์บอร์ดเสีย ลำโพงไม่ดังข้างหนึ่งนะครับ แล้วอาการเครื่องของ delay ในส่วนของชุดไฟที่ control ฮาร์ดดิสก์อยู่ เลยทำให้ใช้งานไม่ได้ เครื่องช้า lag delay มากๆ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว สมบูรณ์ละ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ใช้งานได้เหมือนเดิม ก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับ BBmac Service เว็บไซต์หรือว่าลิงก์ ไลน์ แอด เพจร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผม สามารถแอดเข้ามาสอบถามได้หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลย แจ้งประเมินราคาการก่อนซ่อมกันก่อนนะครับ งานด่วนมีนะครับผมเสร็จภายในวันเดียวก็มีขึ้นอยู่กับเคสนั้นๆว่าอาการเป็นอะไร ขอบพระคุณครับที่ชมคลิปวิดีโอเรานะครับ สวัสดีครับ โชว์ Touch Bar หน่อย